ทุกคนรู้ไหม เสื้อตัวเนี้ย ทำมาจากอะไร ทำมาจากผ้า What's up, what's up, what's up, what's up, everyone? We back with Halloween. ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอืมไม่ได้เจอกันนานเลยนะ จริงๆคือผมมีธุระแล้วแหละก็หยุดลงคลิปไปโอ้โหเกือบจะเดือนสองเดือนได้มั้งเนี่ยต้นคลิปเนี่ยผมอยากให้ทุกคนลืมๆมันไปนะเออช่างช่างหัวมันไปกับไอ้บุ๊กควายๆปัญญาอ่อนนะนะคุณผู้ชมเออลืมๆไปนะเฮ้ยมันมีเป็นภาคสองด้วยป่ะคุณผู้ชมเอาไงดีอ่ะเดี๋ยวเล่นภาคแรกให้เสร็จๆไปก่อนเนาะ Halloween เอ้ย เฮ้ย ใครวะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันให้ทำอะไรเนี่ย answer the phone โอเคเราต้องไปเราต้องไป เอ่อรับโทรศัพท์นะจ๊ะอ่ะมันมีเป็นเลขเป็นอะไรพวกนี้ด้วยแต่ผมจะกดไม่ได้นะกดตัว F ไฟฉายกดตัว G มันมีปืนด้วยอะไรวะเนี่ย ผมว่าผมขอย้ายกล้องดีกว่าเพราะว่ามันบัง ยู ไอ ไอ้พวกอีช่อง inventory นะครับคุณผู้ชมอ่ะดูเหมือนว่าเราจะเป็นเด็กนะเนี่ยใช่ไหม อ้าวประตูมันล็อกอยู่เออเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมเปิดประตูไงวะเนี่ยโอเคกดตัว E นะ สวัสดีจ้าอ่า เฮ้ยไอเด็ก เอาเอา อันนี้เราไม่ใช่เด็กกันเนี่ยอ๋อเราเป็นคุณแม่ เราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวฮะคุณผู้ชม แล้วโทรศัพท์มึงอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมึงนอนสบายเลยนะเด็ก นอนทำอะไรเนี่ยอ๋อแล้วโทรศัพท์มันอยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ยอยู่ด้านบนปะ โอ้โหเสียง <laughs> เสียงขึ้นเสียงขึ้นบันไดมึงโคตรเหี้ยเลยประตูมันล็อก คือผมไม่เข้าใจว่าเราจะล็อกประตูบ้านตัวเองทำไมนะ เฮ้ยนี่คือห้องของทอมมี่ ทอมมี่นี่อะไรเนี่ย โอ้อ๋อเนี่ยไอเด็กเมื่อกี้นะเด็กเมื่อกี้น่าจะชื่อทอมมี่นะครับคุณผู้ชม เหมือนว่าเด็กนี้เนี่ยจะบ้าเป็นพวกแบบ พวก Star Wars มันมีโทรศัพท์เข้ามาแต่เราไม่รู้ว่าโทรศัพท์อ๋อโอ้โหอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่เห็นวะเก๊กดรับก่อน
Doll residence.
มันมีที่ไหนเนี่ย มึงโทร พวก call center เดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการเลยเหรอคุณผู้ชมมันไม่ได้มาแบบมาขอข้อมูลไม่มาบอกข้อมูลอะไรพวกนี้มันจะไม่ไม่ไม่ได้มาโกงอะไรเรานะไม่โทรมาคลางไงกูจะบ้าอุ้ยไปทอมมี่ไปบอกว่าให้ทอมมี่ไปนอนแล้ว ไอเด็กนี้ชื่อทอมมี่นะแม่งโอ้โหวิ่งไปเลย โอ้โหอะไรวะนะ close open window โอเคเราต้องปิดหน้าต่างนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงเหมือนแบบ อะไรเปิดประตูเปิดปะ โอเค ปิดประตูหน้าต่าง โอ้โห กลางคืนมึงเปิดหน้าต่างแบบนี้นะมึงบ้าเปล่า เชี่ยเอ้ย เหลือตรงไหนอีกที่เรายังไม่ได้ปิด ตรงนี้ปะ คือมันเปิดหน้าต่างไว้ทำไมไม่เข้าใจ คือปกติไอ้ถ้าแบบ common sense นะคุณผู้ชม ตอนกลางคืนเนี่ยไอ้หน้าต่างนี่เราก็ไม่น่าจะเปิดปะไอ้ทอมมี่ ปิดหน้าต่างยังเนี่ยเราอะฮะ อ่าเราปิดหมดแล้วเอาทอมมี่แม่งมานอนแล้ว โอ้โหโอ้โหดูท่านอนมึงตายเลือดลงหัวตายนะแบบนี้เอาเป็นว่าเราลงไปด้านล่างก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชม อะไร คืออะไร เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ I just already uh, I just already closed everything อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมประตูนี้มันปิดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม ตอนแรกคือประตูนี้มันเปิดเหรอเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนแรกประตูนี้มันเปิดไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันปิดวะ อันนี้อะไรเนี่ยมึงเออปิดไปรำคาญ เออ เดี๋ยวกูไปรำบนคานเลยเดี๋ยว แล้วเราอยู่แค่กับไอ้ทอมมี่แค่เนี้ยนะ โอ้ยเหี้ยพ่อมึงไมเคิลเมเยอร์ <laughs> อ๋อเอาก็คือง่ายๆ คือเราต้องหนีไมเคิลนี่เอง นั่นไงแม่ง Re restore the power from the basement แล้วทำไมผม ไม่สามารถเปิดไฟฉายได้วะ เหี้ยเอ้ยกูลืมเปลี่ยนภาษา มันไม่ได้ลืมเปลี่ยนภาษานะ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม อ๋อ นี่ไฟฉายอยู่นี่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไอ้ทอมมี่มึงนอนไม่รู้เรื่องเลยในบ้านไฟดับไอ้ทอมมี่ ไอ้ทอมมี่มึงลงมาก่อนไปช่วยแม่มึงก่อน เดี๋ยวขึ้นไปเช็คทอมมี่ก่อนนะครับคุณผู้ชม ทอมมี่มึงโอเคไหมเนี่ย อ้าวทอมมี่กูหาย <laughs> อะไรวะ ไอ้ทอมมี่มึงเล่นอะไรเนี่ยมึงซ่อนอยู่ใต้เตียงเนี่ยทอมมี่ แล้วทอมมี่มันหายไปไหนเนี่ย ทอมมี่ลูก ทอมมี่ลูก แม่ไม่ว่า โอ้ยเหี้ยพ่อมึงทอมมี่ ทอมมี่ ทอม ทอม โอ้โห ตัวผมอะไรมึงเนี่ย เชี่ยเอ้ย ใครมาเป็นคนตัดผมให้มึงแบบนี้วะ ไอ้ทอมมี่ไปซ่อนไป ก็คือว่าเราพยายามอย่าให้ไอ้ ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเข้าบ้านมาได้นะครับคุณผู้ชม แล้วไอ้ basement มันอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้วแม่งมืดหมดเลยอะเป็นคืนที่ น่าเบื่อนะไอ้นี่อะไรวะเนี่ยทำไมหน้ามันเป็นงั้นวะ อ๋อ นี่คือน่าจะเป็นทอมมี่ ไม่ใช่ดิ น่าจะเป็นเมียทอมมี่นะครับคุณผู้ชม โอ้ นี่กุญแจ The door is locked. Press one to the four four I don't have key. อ๋อ เราได้กุญแจ อ๋อแปลว่าเราต้องหากุญแจเปิดทุกห้องเลยไหมอ๋อ ห้องมันน่าจะต้องอยู่ด้านบนแน่เลยนะคุณผู้ชมเอานี้ปะ เดี๋ยว The key doesn't belong this door อ้าวแล้วมันห้องไหนอะ Wait the key doesn't belong this door อ้าวไม่ใช่อีก <laughs> หรือว่าประตูหน้าบ้านวะ อ๋อไม่ใช่อีก โอเค ไม่ใช่สักอันนึงแหละน่าจะเป็นตรงนี้ปะ เอ้าใช่ด้วย เมื่อกี้มึงไม่เห็นไมเคิลจอร์แดนเนี่ยแล้วมึงออกมาทำไมเนี่ยมึงปล่อยไฟดับไปแล้วก็มึงนอนไอ้นี่ไปก็ได้ นอนแบบนอนข้ามคืนไปเลยอะเออ ไมเคิลจอร์แดนเออ ทำไมมันมีแบบเป็นก้อนหินอะไรตรงนี้วะเนี่ยแต่เราต้องลงไปด้านล่างแปลว่าเราต้องหากุญแจเอากุญแจมาเปิดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมโอเคไปขึ้นไปหาต่อคือมันต้องมีกุญแจอีกนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าห้องแต่ละห้องแม่งล็อกแบบล็อกมั่วซั่วมากเลยเดี๋ยวเราก็ปิดก่อนไปนึงปิดประตูก่อน เออเพื่อความปลอดภัย แต่ดูจากสภาพไม่น่าปลอดภัยแล้วแหละ ไมเคิลเมเยอร์ไมเคิลเมเยอร์มันเข้ามาแล้วมั้งอ๋อนี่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 กุญแจอะไรวะ กุญแจสี่คือกุญแจอะไรวะ งั้นเราต้อง ลองแม่ง ทุกห้องอะ เฮ้ย เอาเปิดได้เฉย โอ้ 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 ไม่แน่กุญแจที่เหลืออาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม หรือเปล่าโอ้นี่ไงเจอแล้วแม่งอยู่ตรงนี้เอง Press one to try key มัน เราได้กุญแจมาจากห้องนี้นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย What is it? Pick up bullet โอ้โห bullet โอ้ ไอ้นี่มา bullet ไม่มีอะไรละ ด้านล่างนี้เราก็น่าจะสำรวจหมดแล้วนะลองออกไปดูอีกรอบนึงไปบางทีเราอาจจะเปิดไอ้ตรงนั้นได้แล้วนะครับคุณผู้ชม หรือว่าเราต้องหาปืนอีกวะเนี่ยหาปืนแล้วเพราะเรามีเราเจอแค่กระสุนอย่างเดียวนะ กระสุนดับเครื่องชนนะ โอ้ยเหี้ยตกใจ โอ้ยและตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าไมเคิลจอร์แดนมันหายไปไหนนะคุณผู้ชม ใช่ป่ะเนี่ย เอาใช่จริงด้วยนี่ไง เราต้องมาซ่อม แม่งเอ้ยกว่ากูจะหา กว่ากูจะหาเจอ ให้ตายเหอะ อะไรวะโอ้ shit โอ้ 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 โอ้อย่าเริ่มเอาละโอ้เอาตายเอา <laughs> Try hiding in the basement locker เอา อ๋อ อ๋อโอเค โอเคโอเคโอเคปิดไฟปิดไฟปิดไฟ โอ้มึงไม่ใช่ให้วิ่งมึงไม่ได้ให้วิ่งมึงให้หลบ โอเคคน hold it breathe โอเคหายใจครับหายใจ เงียบเงียบเงียบ การหายใจฮะการหายใจเดี๋ยวมันได้ยิน ไอ้เหี้ยนี่หูดีไอ้ไอ้ไมเคิลจอร์แดนนี่หูดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว โอ้โห ไปแล้ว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  อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ กลับมาเฮ้ยไอ้ไมเคิลจอร์แดน กูจะตายแล้วขึ้นไปก่อน เอา <laughs> ปิดตู้ โอ้คิวไมเคิลจอแดน บอกให้คิวมันแต่เราไม่มีปืน เนี่ยเราไม่มีปืนเว้ย ปืนมันต้องอยู่สักห้องนึงแหละ โอ้โห โอ้โหโหแม่งมาแล้ว ไอ้ไมเคิล ไมเคิลเอ้ย กูยังไม่มีปืนเลย แจ แจอื่นกูยังหาไม่เจอเลยไมเคิล โอ้โหอ่ะ มึงเล่นกับกูตรงนี้เลยมา ได้ทั้งวันอ่ะมาดิ ได้ทั้งวันอ่ะ ได้ทั้งวันอ่ะ เอามาดิ ตัวรอบตัวเรามาเอามาดิมาไมเคิล โอ้ถ้ามึงเป็นฆาตกรที่โง่ขนาดนี้นะ มึงจะฆ่าใครได้วะอยู่สภาพนี้กูวิ่งจุกรอบโต๊ะเนี่ยมึงก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ไม่แน่อาจจะมีกุญแจอยู่แถวนี้อยู่ ซึ่งเอ่อผมหาไม่เจอนะไม่ได้มองด้วยแม่งเปิดไฟปุ๊บแล้วก็มันเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างคืออ่านี่กูเจอกุญแจแล้ว โอเคแล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตขออนุญาตเอ่อหลบ ไมเคิลจอร์แดนก่อนอ่ะปิดไฟด้วย เดี๋ยวตอนมันลงมาปุ๊บ เราจะกั้นหายใจเพราะ เราสามารถกั้นหายใจได้สามสิบนาที อ่ะแล้วมึงยังไม่มาทีเลยไมเคิลจอร์แดนรู้ว่าเราต้องหาปืนให้ได้อะตอนนี้คือเราได้กุญแจมาอีกอันนึงนะกุญแจห้องที่หนึ่งเพราะผมคิดว่าไอ้กุญแจอีกตอนเนี้ยสองห้องที่เรายังไม่ได้เปิดคือกุญแจอีกห้องนึงอาจจะอยู่ในนั้นแล้วก็อาจจะมีปืนเราสามารถ เราสามารถชูตไอ้ไมเคิลจอร์แดนได้นะครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้มันยังไม่ลงมาไมเคิลจอร์แดนมันหายไปไหนวะ เฮ้ยไมเคิลจอร์แดน โอเคเห็นมาแล้ว <laughs> แต่ถ้าเธอมันดูโง่มากเลยนะมันน่ากลัวตรงไหนวะในเกมนี้เนี่ยฮะโอ้คนดูมันอยากดูเราแบบกลัวแบบวู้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 ไม่อะตอนนี้คือเราต้องมันหนีไมเคิลจอร์แดนเนี่ยอะไรวะเนี่ย เกมนี้เนี่ยฮาโลวีนมันต้องน่ากลัวดิแล้วภาคสองมันจะขนาดไหนวะเนี่ยภาคสองมันทำไปแล้วอย่าบอกว่าภาคสองนี่มันหนีกับไอ้นั่นได้เลยไอ้เจสันอะเจสันวอร์เฮอร์เออ
Five minutes later.
เอ จะลงมาก็ลงมาเร็ว อย่าช้าอย่าช้าพี่ไม่ชอบคนช้านะน้อง เออเดี๋ยวกูสั่งวิดพื้นเลยเดี๋ยว เอ้าอะไรของมันวะ เอ้า แล้วไม่อยู่ซะงั้น หรือว่า เอ้าโอเคโอเคอยู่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  อยู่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  ไมเคิลจอร์แดน one more time right อ่าอ่าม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 าตามมานี่ตามมานี่คือเราต้องล่อไอ้ไมเคิลจอร์แดนนี่ออกไปให้ไปอยู่ที่ basement ก่อนนะคุณผู้ชม กูไม่ล่อแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้วไอ้สัตว์ อยู่แล้วแม่งก็ได้ยินดีสภาพเนี้ย แจกุญแจโอ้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  โอ้ โอ้ ว้าวว้าว ไหนวะมองไม่ว้าวว้าว อ๋อ อ๋อโอ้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  reloading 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 come here come here come here อ้าว Come here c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 ome here อ้าว กระจอกอืมอืมอืม เอาเฮ้ยเอาเอาไม่ตาย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปยังไปเรียก just just move nigga just move just move ฮะ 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 ฮะฮะ โอเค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  ไปแล้ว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 มันไปแล้ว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  เอ ไอ มันจะฉลาดปะเนี่ย